นอกจากกล้วยนะคะ จะทำให้เนรมิตหน้าเราได้สวยแล้ว ยังทานอร่อยมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเจ๊ขอกินกล้วยแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับต้อยวาไรตี้40 up อีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเจ๊มีสูตรในเรื่องของการดูแลผิวหน้า คนที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าเหี่ยวมีริ้วรอย รอยสิวรอยฝ้าจุดด่างดำนะคะ บอกได้เลยสูตรนี้เป็นสูตรที่อ่อนโยนแล้วก็ละมุนต่อหน้ามากๆ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญคือเป็นสูตรที่มีประโยชน์แล้วก็เรียกความชุ่มชื้นให้ผิวของเราได้เลยแล้วกันนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะมีส่วนผสมแค่2ตัวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นวิธีทำที่กล้วยกล้วยมากๆ นั่นก็คือกล้วยและน้ำผึ้งจ้า ส่วนวิธีการทำนั้นทำอย่างไรเราไปชมกันในคลิปเลยจ้ะไป
สำหรับส่วนผสมวันนี้นะคะ มีแค่2ตัวเท่านั้นง่ายๆมากนะจ๊ะ ตัวแรกเลย น้ำผึ้งดอยคำจ้า ตัวที่2จ้ากล้วยจ้ะ คือถ้าเป็นกล้วยดำๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทิ้ง มีประโยชน์มากๆนะจ๊ะทุกคนก็สามารถที่จะเอามาใช้เป็นสูตรนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยจ้านำกล้วยมา1ผลนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ใช้ส้อมบดให้ละเอียด หรือว่าเราจะไปใส่เครื่องปั่นก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เจ๊ลองเอาอันนี้บดก่อน ส้อม ไม่น่าจะโอเคนะ ใช้ช้อนบดๆแล้วกันนะคะ อย่างนี้พอกล้วยเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำผึ้งใส่ลงไปเลยจ้า สัก1ช้อนนะจ๊ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ไปเตรียมตัวพอกหน้ากันได้เลยจ้า
หลังจากที่เราได้สูตรนี้มาแล้วนะคะ สูตรน้ำผึ้งกับกล้วยนะคะ ผสมกัน สูตรนี้นะคะบอกได้เลยว่าเวลาที่เราเอามาทาหน้าค่ะ จะมีความรู้สึกละมุนนุ่มหน้ามากนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกล้วยนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่ม เต่งตึงกระชับ ผิวเปล่งปลั่งนะคะ ซึ่งในกล้วยเขาจะมีสารอาหารที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราอ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพอกสูตรนี้บ่อยๆ และสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งนะคะจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมัน ลดเลือนริ้วรอย ผิวหน้าชุ่มชื้นขาวใส ลดอาการผิวแพ้ง่ายระคายเคือง บอกได้เลยว่าสูตรนี้นะคะ สามารถที่จะทำได้นะคะ อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งได้เลย และหลังจากที่เรามาร์กนะคะ เสร็จแล้ว 15-20 นาทีทิ้งเอาไว้นะคะ ก็จะสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าหน้าของเรานะ เนียนนุ่มละมุนมากๆเลย สูตรนี้ก็อย่าลืมไปทำกันดูนะคะ
และนี่ก็คือประโยชน์ของกล้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าหลังจากที่เราพอกหน้าด้วยสูตรนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนนะคะจะสัมผัสได้เลยว่าหน้าเรานะคะอ่อนโยนละมุนนะคะ แล้วก็นุ่มนิ่มมากๆ สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเกิดสมมติเราทำบ่อยๆนะคะ ก็จะมีความรู้สึกหน้าอ่อนเยาว์อ่อนกว่าอายุแน่นอนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก่อนไปฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้แล้วก็ทีม Variety 40 Up ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย